สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้น ถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับการใช้ไม้เรียวหรือวินัยที่จะดูแลลูกก็เหมือนพระเจ้านะครับ ก็มีวินัยมีไม้เรียวสำหรับชีวิตของพวกเราเหมือนกัน เพื่อขัดเกลาบิดามารดาจำเป็นมากที่จะต้องใช้ไม้เรียวหรือวินัย ในความหมายนี้อาจารย์พูดถึงทั้งสองความหมายนะครับ ไม้เรียวจริงๆคือการตีสอนการให้คุณค่าในการสร้างวินัยในการตีสอนเนี่ยถ้าเด็กรู้ว่าเราเอาไม้เรียวตีถึงแม้ตีเบาๆนะครับ แต่เด็กรู้ว่าหนึ่งเขาทำผิด สองเขาทำให้พระเจ้าเสียใจ บิดามารดาเสียใจ เพราะทำผิดต่อพระวจนะของพระเจ้า ต่อชีวิต จะทำให้เด็กเห็นว่าแค่ไม้เรียวตีเบาๆนะครับ ก็เสียใจได้แต่ถ้าเด็กไม่เข้าใจนะครับว่าเขาทำผิดอะไร ตีแรงๆเขาก็ไม่เข้าใจ อีกความหมายหนึ่งก็คือการสร้างวินัย ถ้าหากว่าเราไม่สร้างวินัยให้กับลูกของเรา เขาก็จะเป็นคนที่ไม่มีกรอบในการดำเนินชีวิต ประโยชน์ของไม้เรียวมีสิบประการนะให้เรามาดูต่อไปนะครับในประการที่เจ็ดนะครับ การลงวินัย การใช้ไม้เรียวนะครับทำให้เกิดความรักเกิดขึ้น เพราะว่า เมื่อมีการสั่งสอนการตีสอนการใช้วินัยอย่างเหมาะสม เด็กก็จะซาบซึ้งในความรักของพ่อแม่เมื่อเขาคิดได้ พ่อแม่ก็จะภาคภูมิใจในตัวลูก เพราะสิ่งที่พ่อแม่ทำนั้นเป็นความปรารถนาดี การลงวินัยด้วยความรักก็จะเกิดความรักในครอบครัว ในสุภาษิตบทที่สามข้อสิบเอ็ดบอกว่า ลูกเอ๋ยอย่าดูหมิ่นการตีสั่งสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าขุ่นข้องหมองใจเมื่อพระองค์ทรงว่ากล่าวตักเตือน ข้อสิบสองเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสั่งสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก ดังพ่อตีสั่งสอนลูกที่ตนชื่นชม จริงไหมครับอาจารย์มีมีให้ข้อคิดในความเป็นเป็นพ่อเนี่ย หรือเป็นทั้งพ่อฝ่ายวิญญาณเป็นทั้งพ่อ ทางกายภาพเนี่ย คือถ้าหากเห็นว่า คนคนนี้นะครับ ไม่อยากสนใจละ เพราะยังไงเนี่ยเขาก็ มีวิถีมีโลกมีชีวิตแล้วเขาก็ไม่ฟังคำสอนอยู่แล้ว อาจารย์จะไม่สร้างวินัยนะครับจะปล่อยละเลยเลยก็คือว่า เขาจะเป็นยังไงแล้วแต่เขาไม่สนใจ แต่เป็นบางคนนะครับจะสนใจพิเศษเพราะว่า คนคนนี้แหละคือคนที่ เขาจะ เป็นคนที่สืบสานต่อมรดกฝ่ายวิญญาณของเราหรือว่าสืบสานต่องานของเราหรือเป็นคนที่เราชื่นชม คนคนที่เราชื่นชมนะครับเราจะจี้เขาเป็นพิเศษ เพราะเราต้องการให้เขาได้มาตรฐานเดียวกับเรา เราจะเข้มงวดเขาพิเศษเพื่อเขาจะได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่ดี เราจะเรียกร้องเขาพิเศษเพื่อเขาจะได้ใช้เวลาให้คุ้มค่าแต่ถ้าเด็กไม่เข้าใจนะครับโอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ ก็ หารู้ไหมว่าเหมือนพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมครับว่าพระเจ้าเนี่ยรัก พระเจ้ารัก ดาวิดพิเศษ เพราะดาวิดเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้านะครับและพระเจ้าได้แต่งตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์ แต่รู้ไหมว่าหลังจากที่พระเจ้าให้ซามูเอลไปเจิมดาวิดเป็นกษัตริย์ ดาวิดไม่ได้เป็นกษัตริย์ทันทีนะครับถึงแม้พระเจ้าจะรักแต่พระเจ้าต้องเข้มข้นกับดาวิดก่อน ให้ดาวิดถูกซาอูลไล่ล่านะครับอยู่ในป่า เพื่อขัดเกลาเรื่องอะไรครับการยกโทษให้อภัย การไม่ก่อการกบฏ และดาวิดพบพระเจ้าในทุกที่ สดุดีบทที่ยี่สิบสามจะบอกว่าแม้ข้าพเจ้าเดินในหุบเขาเงามัจจุราช แต่ข้าพเจ้า จะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจมันผิดตรรกะของมนุษย์นะครับ หลายคนเข้าใจว่าถ้าพระเจ้าอวยพรเนี่ยต้องมีความสุขทุกที่แต่ดาวิดบอกว่าอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชก็ยังพบพระเจ้าได้ คทาและธารพระกรทรงเล้าโลมข้าพเจ้าถึงแม้อยู่ในหุบเขาเงามัจจุราช ดาวิดถูกฝึกอย่างดีนะครับเมื่อดาวิดเป็นกษัตริย์จึงเป็นกษัตริย์ที่รักประชากร รักลูกแกะของพระเจ้าเพราะดาวิดอยู่ในป่ามาก่อนนั่นคือขบวนการขัดเกลา มันผิดตรรกะของมนุษย์นะครับว่าเอาพระเจ้าเจิมแล้วแทนที่จะไปเป็นกษัตริย์นะครับเหมือนในหนังเกาหลีเหมือนหนังซีรีส์นะครับโอ้โห ถูกแต่งตั้งไปอยู่เป็นกษัตริย์เลยนะครับไม่ใช่ เหมือนกับชีวิตของ โมเสสพระเจ้าจะใช้ให้นำประชากรอิสราเอลนะครับ โมเสสพบพระเจ้าที่ภูเขาซีนาย โมเสสไม่ได้เดินเข้าคานาอันอย่างสบายใจนะ แต่โมเสสต้องถูกขัดเกลา อิสราเอลต้องถูกขัดเกลาเดินในถิ่นทุรกันดารนะครับจนต้องทิ้งพระ ของอียิปต์ให้หมดแล้วก็เข้าไปในคานาอัน เห็นไหมครับว่าการลงวินัยมันเกิดขึ้นจากความรัก พระเจ้าชื่นชมผู้ใดพระเจ้าก็จะขัดเกลาผู้นั้น ประการที่แปด การลงวินัยนั้น หรือ ไม้เรียวนั้น เป็นการบ่งบอกถึง การที่พระเจ้า จะ ใช้เราเป็นพิเศษด้วย พี่น้องจำเรื่องดาวิดได้ใช่ไหมครับ ดาวิด เมื่อเขา ถูกขัดเกลาในป่าอย่างเต็มที่นะ หลังจากนั้นชีวิตดาวิด พุ่งขึ้นเลย กลายเป็นกษัตริย์สิบสองเผ่าซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกนะครับที่ปกครองสิบสองเผ่า หรือ ชีวิตของ ซาโลเปาโล หลังจากที่พบพระเยซูปุ๊บนะครับ โอ้โหโดน คนชาวยิวไล่ฆ่าต้องหนีลงเข่งหย่อนลงข้างกำแพงแล้วไปอยู่อาระเบียต้องสามปี พอกลับมาอีกครั้งหนึ่งเปาโลผู้ยิ่งใหญ่จะรับใช้พระเจ้าและเกิดผล นำข่าวประเสริฐ ไปยัง คนต่างชาติ ประการที่เก้านะครับ ไม้เรียวหรือวินัยนั้นเป็นอุปมาหนึ่งบ่งบอกว่า พระเจ้า จำเป็นต้องใช้เหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาขัดเกลาเรา เราเข้าใจว่า ชีวิตของเรานะครับจะมีโหมดเดียวโหมดแห่งความสุข แต่ไม่ใช่ บางครั้งก็มีเรื่องโศกเศร้าบางครั้งก็มีเรื่องผิดหวังอย่างยกตัวอย่างดาวิดก็มีเรื่องผิดหวังนะครับ ดาวิดก็ผิดหวังกับโยอาบซึ่งเป็นทหารเอก ทำให้ดาวิดต้องหวังในพระเจ้า ดาวิดก็ผิดหวังกับลูกอับซาโลม สุดท้ายดาวิดบอกว่าอย่าไว้วางใจในมนุษย์ อย่าวางใจในเจ้านายแต่จงหวังใจในพระเจ้า เพราะการลงวินัยนั้น ไม้เรียวจากพระเจ้านั้นมีหลายรูปแบบเพื่อขัดเกลาจิตวิญญาณให้สะอาด ดาวิดไปล่วงประเวณีนะครับแล้วก็ฆ่า วางแผนฆ่าอูริยา ล่วงประเวณีกับนางบัตเชบา แต่ผลสุดท้ายที่ตามมาคือพระเจ้าก็ให้ลูกคนแรกคือพี่ชายโซโลมอนเนี่ยเสียชีวิต เพราะว่า พระเจ้าก็รับไม่ได้ เป็นการลงวินัยโดยผู้เผยวจนะนาธานเนี่ยมาพูดอุปมาอุปไมยเพื่อตำหนิ สุดท้ายดาวิดก็ต้องกลับใจใหม่นะพระคัมภีร์บอกว่าดาวิดอดอาหารนะครับ จนกระดูกเนื้อหนังแห้งเสียใจนะ แต่พอพระเจ้ารักดาวิด เพราะทุกวันนี้ไม่มีกษัตริย์องค์ไหนที่พระเจ้าบอกว่าเพื่อเห็นแก่ดาวิด ผู้รับใช้ของเรา เป็นกษัตริย์ที่พระเจ้ารักมาก เหมือนกับพระเจ้ารักใครพิเศษจะเข้มงวดชีวิตคนนั้นพิเศษ พระเจ้ารักใครพิเศษพระองค์ก็จะเรียกร้องพิเศษ พระเจ้ากำลังจะใช้เขา มาก และ เหมือนพ่อแม่นะครับลงวินัยหลายๆเรื่องหลายๆอย่างจ้ำจี้จ้ำไชพระเจ้าก็เหมือนกัน เพื่อให้เราได้สมบูรณ์ ในพระเยซูคริสต์เจ้าไงครับ ในประการที่เก้า ก็คือ การ ปฏิเสธการตีสอน อาจจะทำให้แม่สบายใจ แต่ลูก จะไม่ได้รับการขัดเกลาอย่างแท้จริง ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่า ถ้าแม่ ไม่ตีสอน ไม่ลงโทษเมื่อลูกทำผิด แม่ก็สบายใจ ที่พูดแบบนี้เพราะว่า พ่อแม่หลายคนเวลาตีลูกแล้วไม่ได้มีความสุขนะครับ ตีลูก <coughs> ลูกอาจจะเจ็บกายนะแต่แม่เจ็บใจ เพราะว่า เมื่อตีลูกแม่ก็เจ็บด้วย พ่อแม่รักลูกพ่อรักลูก เด็กหลายคนไม่รู้นะครับนึกว่าเวลาพ่อแม่ตีลูกแล้วมีความสุข ส่วนใหญ่พ่อแม่ตีลูกแล้วก็ไม่มีความสุขเพราะว่า ตีลูกก็เหมือนตีตัวเอง ก็จึง หนุนใจเรานะครับว่า เวลาถูกตีสอนให้เราชื่นชมให้เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าบิดามารดากำลังชื่นชมเราด้วย แต่ถ้าหากว่าบิดามารดา ไม่ตีสอนลูก เพราะกลัวตัวเองจะเจ็บ แต่ว่าลูก ก็จะ ไม่ได้รับการขัดเกลาหรือสร้างวินัย สุดท้ายนะครับเมื่อโตมาเด็กก็มีพฤติกรรมแบบนั้นก็ไปทำร้ายเอาเปรียบผู้อื่นก็จะไม่ดี ด้วยเหตุนี้ การตีสอนลูกจึงเป็นวินัยอย่างหนึ่งนะครับ และประการสุดท้ายประการที่สิบก็คือ คนที่รักลูกจริงนะครับต้องเอาใจใส่อบรมสั่งสอนแต่ไม่ใช่เอาตามใจ ส่วนใหญ่ คนรักลูกเราจะเห็นว่าจะตามใจลูก แต่คนรักลูกจริงต้อง อบรมสั่งสอนสร้างวินัย เรื่องนี้สำคัญมากๆถ้าหากว่าเราไม่อบรมสั่งสอนสร้างวินัยให้กับลูกนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเจ็บปวดในวันหนึ่งเพราะลูกไม่มีกรอบในการคิดไม่มีกรอบในการดำเนินชีวิตก็จะสเปะสปะไปหมดเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับการ มีวินัยหรือการใช้ไม้เรียวกับลูก ทำไม พ่อแม่ต้องอบรมบ่มนิสัยสร้างวินัยให้กับลูก ก็เพราะว่า พระเจ้า ได้มอบ ลูกเป็นของขวัญให้กับบิดามารดา มันเป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ และบิดามารดาก็ต้องอารักขาลูก อารักขาของขวัญที่พระเจ้าประทานให้ ก็คือการ อบรมบ่มนิสัย ถ้าหากว่าบิดามารดาไม่อารักขาลูกไม่ดูแลลูกให้ดีนะครับก็เหมือนกับดูแลของขวัญที่พระเจ้าให้อย่างไม่ดี หากพ่อแม่ไม่ได้สนใจลูก ว่ามีอุปนิสัยอย่างไรนะครับก็จะทำให้ลูก กระทำผิดไปตลอดชีวิต และพ่อแม่ที่ไม่ได้อบรมสั่งสอนลูก ก็แสดงว่า ไม่ได้รักลูกจริง เพราะว่า ความรักที่แสดงออกนั้นไม่ใช่ตามใจหรือซื้อของให้ ความรักที่แสดงออกนั้นคือการอบรมสั่งสอน การอบรมสั่งสอนเป็นการป้องกันหายนะที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว หรือการสร้างวินัยเพราะว่าเมื่อเด็กไปกระทำความผิดแล้วไปทำสิ่งไม่ถูกต้องแล้ว ก็จะทำให้ เด็กคนนั้นนะครับ อาจจะมีอายุสั้น หรืออาจจะต้องทนทุกข์ตลอดชีวิตเพราะว่า อุปนิสัยเขาจะทำร้ายเขาเอง และอุปนิสัยเขาจะทำร้ายผู้อื่นและอุปนิสัยเขาจะทำลายวัตถุสิ่งของ และอุปนิสัยเขาเนี่ยแหละจะทำให้เขาขาดมิตรมีแต่ศัตรู พ่อแม่ไม่ควรขาดนะครับในการตักเตือนสั่งสอนลูก เพราะว่าถ้าเด็กโตมาแล้ว ไม่สามารถแยกแยะความผิดความถูกความชั่วความดีขาดทิศทางในการดำเนินชีวิต ก็จะทำให้ เขาสบายเมื่อเขาอยู่กับพ่อแม่ถูกตามใจแต่เขาจะถูกรังเกียจเมื่อเขาโตมานะครับเพราะว่าชีวิตเขา ไม่มีหลักมีแหล่งมีแก่นสาร อย่ากลัวที่จะตีลูก อย่ากลัวที่จะสร้างวินัย เพราะนั่นคือความรักที่แท้จริง เพราะเราก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ เราเป็นพ่อแม่ เวลาตีสอนลูก ลงวินัยลูก เราก็เจ็บเอง แท้จริงแล้วการอบรมบ่มนิสัย การขัดเกลา เป็นการแสดงความรักที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็ให้อนาคตแก่เด็กมากที่สุด เป็นการพยายามนะครับ ที่จะช่วยให้เด็กได้ฉลาด ในตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ได้หมายความว่า เมื่อเราเลี้ยงลูก เอะอะไรก็ตี เอะอะไรก็ตี ไม่ใช่นะครับ การเลี้ยงลูกก็ต้องมีศิลปะ เมื่อเด็กทำผิด เราก็ต้องมีการตักเตือน คาดโทษก่อน และหลังจากนั้นนะครับ ก็ผิดครั้งที่สอง นะก็อาจจะมีการงดโทษไม่ให้ดูทีวีไม่ให้เล่นเกมไม่เล่นไม่กินขนม ผิดครั้งที่สามต้องตีละ ให้เด็กรู้ว่าในชีวิตก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะอาจารย์ไม่อยากให้แม่ใช้อารมณ์ เด็กผิดปุ๊บตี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 นะครับเด็กก็ชินละ รู้ว่าเดี๋ยวก็โดนตีละแต่ไม่ใช่ดุเพราะว่าถูกคาดโทษ แต่เพราะว่าโดนอารมณ์ของแม่ ในการเลี้ยงลูกก็สำคัญ ตอนนี้มาพูดถึงพ่อแม่บ้างนะครับ อาจารย์ได้เอาหนังสือเล่มหนึ่งชื่อหนังสือจงเชี่ยวชาญ เขียนโดยวอร์เรน ดับเบิลยู วี เอส บี เป็นการอธิบายพระธรรมสุภาษิต คนนี้เขาก็ได้เขียนบรรยายถึงพ่อแม่แล้วก็ลูกไว้น่าสนใจนะครับ อาจจะอ่านให้ฟัง ด้วยปกติแล้วสามีภรรยาชาวยิวในยุคโบราณ จะไม่มีวันทำแท้งเด็ดขาด เหมือนเช่นที่เขาจะไม่มีวันคิดฆ่าซึ่งกันและกัน ปรัชญาของพวกเขาคือนี่แน่บุตรทั้งหลายเป็นมรดกจากพระยะโฮวา ผลิตผลของครรภ์เป็นรางวัล ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่สาม ก็คือเด็กจะเกิดมาอย่างไรนะครับ ชาวฮิบรูก็จะถือว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้า สำหรับพวกเราชีวิตสมรสเปรียบเสมือนธนาคารที่พระเจ้าประทานลูกๆ ที่มีค่าให้เป็นการลงทุนของพระองค์สำหรับชีวิตในอนาคต และมันขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่จะเลี้ยงลูกๆให้เติบโตขึ้นและมีความยำเกรงพระเจ้าหรือไม่ ลูกไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นรางวัล เป็นโอกาสไม่ใช่เป็นอุปสรรค เป็นการลงทุนที่ให้ผลกำไรไม่ใช่ภาระ นอกเหนือไปจากปัจจัยสี่ ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการหล่อเลี้ยงชีวิตทางกายภาพแล้ว ครอบครัวที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางควรจะเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้แก่ลูกๆด้วย สิ่งที่จะจัดเตรียมให้กับลูกนะครับ สิ่งแรกก็คือการเป็นแบบอย่าง ชีวิตเป็นแบบอย่างสำคัญมากนะครับ พ่อแม่หลายคนส่งลูกไปเรียนละวีที่โบสถ์ แต่ว่า ไม่ได้เป็นแบบอย่าง ที่บ้าน จึงทำให้เด็กไม่ค่อยศรัทธา และไม่ค่อยได้รับชีวิต เพราะชีวิตที่เด็กจะได้รับส่วนใหญ่ก็มาจากพ่อแม่นะครับ แบบอย่างที่ดีของพ่อแม่ ผู้ที่รักพระเจ้าของพ่อแม่ก็ส่งผลต่อลูกด้วยเช่นกัน มี รัฐบุรุษของประเทศอังกฤษ คนหนึ่งชื่อว่าเอ็ดมันด์เบิร์กนะ ได้กล่าวว่า แบบอย่างที่ดีนั้นเป็นโรงเรียนของมนุษยชาติ และบทเรียนแรกที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวตั้งแต่ก่อนที่เด็กจะสามารถพูดได้ด้วยซ้ำ อีกคนหนึ่งชื่อเบนจามินแฟรงกิน กล่าวว่าการเป็นแบบอย่างที่ดีนั้นคือคำเทศนาที่ดีที่สุด เพราะท่าทีและความประพฤติภายในบ้านของพ่อแม่ เป็นสิ่งที่สอนให้ลูกๆรู้จักพระเจ้าได้ดีกว่าชั้นระวีวรศึกษาของคริสตจักรเสียอีก ใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ เราต้องมีแบบอย่าง และแบบอย่างที่ใกล้ชิดมองเห็นได้ชัด และมองเห็นได้ทุกวันก็คือแบบอย่างของพ่อแม่ นั่นเอง และแบบอย่างแรกของพ่อแม่นะครับก็คือ แบบอย่างของการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า ในการที่จะ เดินในทาง ของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ มันเป็นสิ่งที่งดงาม และเป็นการปกป้องมายังครอบครัว เพราะผู้ที่ยำเกรงพระยะโฮวาย่อมมีสวัสดิภาพ ลูกหลานของเขาก็จะมีที่ลี้ภัย หลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้นะครับบุกเข้ามาเพื่อขโมยลูกหลานของเราไป แต่พ่อแม่ที่รักพระเจ้าจะรักษากำแพงให้แข็งแกร่งและเตรียมอาวุธฝ่ายวิญญาณให้กับลูกๆดังนั้นเราต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกนะครับนี่คือสิ่งแรก สิ่งที่สองนะครับในหนังสือเล่มนี้ก็ได้ บอกว่าการสั่งสอน การสั่งสอนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพ่อแม่ แบบอย่างดีกว่าคำเทศคำสั่งสอน ก็เป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเจริญเติบโตเข้าไปในชีวิต พระคัมภีร์บอกว่าลูกเอ๋ยจงฟังคำสั่งสอนของพ่อเจ้า และอย่าทิ้งคำสั่งสอนของแม่เจ้า พระธรรมสุภาษิตนี้ได้บันทึก คำสั่งสอนของพ่อที่มีให้แก่ลูก เป็นคำสั่งสอนที่ลูกต้องฟังและใส่ใจตลอดชีวิตของลูกเอง เพราะในบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบเจ็ดก็บอกว่าลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าเลิกฟังคำสั่งสอนเจ้าก็จะหลง ไปจาก คำแห่งความรู้ ในบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งบอกว่าลูกเอ๋ยจงรักษาถ้อยคำของข้า จงสะสมบัญญัติของข้า ไว้กับเจ้า ดังนั้นพระคัมภีร์จึงเป็นสิ่งสำคัญในครอบครัวนะครับเป็นหนังสือสำคัญ เป็นหนังสือ ที่ดีที่สุดในชีวิตที่ลูกจะต้องได้เรียนได้รู้ได้เข้าใจ พ่อแม่ควรจะอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ให้ลูกได้เห็นและเป็นแบบอย่าง และมีโอกาสได้คุย พ่อแม่ลูกคุยพระวจนะด้วยกันนะครับเอามาอภิปรายกัน สอนพระวจนะของพระเจ้า ให้ปัญญาฝ่ายวิญญาณ และ สามนะครับการตีสอนด้วยความรัก การเป็นแบบอย่างการสั่งสอนและการตีสอน พ่อแม่ หรือครูสมัยใหม่สมัยนี้นะครับต่อต้านคำสอนที่เกี่ยวกับว่า รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ซึ่งเป็นวิธีโบราณและรู้สึกว่า จะสร้างรอยแผลให้แก่เด็กไปตลอดชีวิต แต่ไม่มีพระคัมภีร์ตอนไหนนะครับสอนให้เราอบรมลูกด้วยความโหดเหี้ยมอย่างไม่ลืมหูลืมตา พระคัมภีร์เน้นย้ำว่าให้ทำด้วยความรัก เพราะพระเจ้าได้ตีสอนลูกของพระองค์ด้วยความรัก เหมือนพระวจนะพระเจ้านะครับที่บอกว่าลูกเอ๋ยอย่าดูหมิ่นพระดำรัสสอนของพระยะโฮวา และอย่าเบื่อหน่ายพระดำรัส เตือนของพระองค์ เพราะพระยะโฮวาทรงตักเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรัก ดังบิดาตักเตือนบุตร ผู้ที่โปรดปราน อยู่ในบทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสองแล้วก็ข้อที่ยี่สิบสี่ เมื่อพระเจ้าบอกแบบนี้นะครับ เราจะปฏิเสธวิธีการของพระเจ้าก็ไม่ได้ เราคิดว่ามนุษย์ในโลกนี้จะสร้างระบบการเลี้ยงลูกดีกว่าพระเจ้าหรือย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะการตีสอนเป็นเรื่องของการแก้ไขนิสัยที่ผิด ในชีวิตของลูกๆขณะที่เรายังทำได้ในวันนี้ พ่อแม่ที่ตีสอนลูกเพื่อสอนเขาในวันนี้ดีกว่าจะให้เขาถูกสั่งสอนโดย เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือกฎหมาย หรือ สถานควบคุมการประพฤติในสถานพินิจเด็กเยาวชน ดังนั้นพ่อแม่ตีสอนที่บ้านก็ยังอยู่ในบ้านดีกว่าถูกสังคมตีสอนก็จะเป็น อุบัติเหตุเลือดตกยางออกแล้วก็อยู่ในคุก ในพระคัมภีร์บอกว่า จงตีสอนบุตรชายของเจ้าเมื่อเจ้ายังมีหวัง อย่าจงใจให้เขาพินาศเห็นไหมครับการไม่ตีสอนเป็นการจงใจให้เขาพินาศการไม่ตีสอนเป็นการตั้งใจนะครับให้เขา พบกับการลงโทษจากสังคมในอนาคต อย่าจงใจให้เขาพินาศไปสำคัญมากในบทที่สิบเก้าข้อสิบแปด การต่อต้านเรื่องการตีสอนก็เหมือนกับการสนับสนุนให้พวกเขาตายก่อนวัยอันควรหรือพบอุบัติเหตุในชีวิตได้รับกฎหมาย ที่จะตราโทษเขาเพื่อนฝูงจะลงโทษเขาในอนาคต เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ ถ้าเด็กๆถูกปล่อยให้เรียนรู้ตามลำพังไม่มีใครเตือนให้บอกถึงขอบเขตผลลัพธ์ของความดื้อดึงผลลัพธ์ แห่งการไม่มีวินัยการไม่มีขอบเขต เด็กเหล่านี้ เขาจะไม่มีความสุขในอนาคต เพราะว่า เขาจะเป็นที่ต่อต้านเป็นที่รังเกียจและเป็นที่ ไม่ ยอมรับของสังคม ดังนั้นการตีสอน ดูเหมือนว่าจะไม่มีความสุขในวันนี้แต่เป็นชั่วคราวดีกว่าเขาไม่มีความสุขทั้งชีวิต เหมือนพระเจ้าตีสอนเรานะครับเพื่อเราจะได้งดอุปนิสัยบางอย่างเพื่อไม่ทำลายอนาคตของเราทั้งอนาคต การฝึกเด็กที่ควรจะไป เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาจะไม่ได้พรากจากทางนั้น อยากจะหนุนใจในวันนี้นะครับว่าการฟูมฟัก การตีสอน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ให้เราวาน ความเป็นแบบอย่าง ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ วาน ในการที่จะ สอนพระวจนะของพระเจ้า วินัยฝ่ายวิญญาณให้กับลูกของเรานะครับ